โอ้โห มื้อกลางวันนะคะคุณต้น ที่ไหนเอ่ย
ค่ะ ที่โรงเตี๊ยมค่ะ
อ๋อโรงเตี๊ยม
เขาค้อค่ะ
แล้วคะแล้วกับข้าววันนี้สั่งอะไรบ้างเอ่ย
ค่ะ สั่งกระเพาะปลาราดน้ำแดงค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ข้าวผัดปูค่ะ
ข้าวผัดปูโอ้โห นะคะเข้ากับบรรยากาศนะคะหน้าข้าวผัดปูมาทานบุญดอยเขาค้อ ดูบรรยากาศ นี่นะคะเขตเขาค้อ คุณพ่อเป็นไงได้มาพักผ่อนวันนี้
หายปวดหลัง
<laughs> หายปวดหลังนะ มื้อกลางวัน บรรยากาศ ร้านอะไรโรงเตี๊ยมโรงเตี๊ยม อันนี้ยังไม่ได้เข้าไปในอำเภอนะ ทานข้าวกันก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันเสาร์เราได้มา ทำบุญที่วัดผา ซ่อนแก้วนะคะ อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์เนาะ ค่ะ นี่ บรรยากาศที่วัด ร่มรื่นมากเลยอยู่บนเขา ค่ะ นี้มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ วัดผาซ่อนแก้ว นี่ ต้นกล้าค่ะ นี่นะคะ คนก็ วันนี้ มี ญาติโยมไม่ค่อยมากเท่าไหร่ เนาะ อาจจะมาช่วงเช้ากันมาก ค่ะ นี่ค่ะ วิหาร วัดผาซ่อนแก้ว จังหวัดเพชรบูรณ์ นมัสการพระ สาธุ สาธุ สาธุค่ะบรรยากาศ
ไปถวายสังฆทานด้านในวิหารนะจะมีเครื่องสังฆทานพร้อมทั้งผ้าไตรจีวรชุดละ99
ใน วิหาร วัด
บา หรือเอาตามกำลังศรัทธาเราก็ได้นะครับ
บรรยากาศ นะคะ
มาเที่ยววัดพระ
วัดอะไรนะคะ
วัดผาซ่อนแก้ว
ธาตุผาซ่อนแก้ววัด
วัด
วัดผาซ่อนแก้วค่ะ
ศรีเครื่องใจมีใจศรัทธาจะทำบุญถวายสังฆทานเชิญด้านในวิหารนะครับ
ผาซ่อนแก้วนะคะ ค่ะวันนี้เราได้มาทำบุญที่ วัดผา ซ่อนแก้ว จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ นี่ค่ะอนุโมทนาร่วมกันเนาะ ค่ะ วัดผาซ่อนแก้ว ค่ะ ค่ะสาธุ อันนี้ บุญกุศลของ ป้าติ่งฝากมาทำบุญ นางสาวสัตนาถแสงวัฒนรัตน์
ถามป้าติ่งก่อน
นะคะ ใส่ตู้ก็ทำเป็นตู้บุญ โมทนาบุญ
เออป้าติ่งเกิดปีชวดปะ
ได้ทุกปีนะคะสาธุสาธุ สาธุ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่ สวนสตรอเบอรี่ที่ชมวิว เขาค้อ กังหันนะคะ โอ้อากาศดีมากๆเลย ค่ะ นี่ส่วนหนึ่งของบนเขาค้อ ที่ชมวิว อย่างคุณพ่อยืนชมวิว
ยืนดูไอ้กังหัน
เนาะนั่นเก็บสตรอเบอรี่
กังหันมันหมุนไม่เท่ากัน
ทีนี้ ตอนนี้มา ก็ นั่งรถ อะไรล่ะ นั่งรถตรงนี้รถ นำชม เสียคนละ60 บาท ก็พาชมวิว ตอนนี้เป็นสถานีแรกจุดแรก ค่ะวันนี้ดูไม่ค่อยมีคนมากเท่าไหร่เนาะ แต่อากาศกำลังสบายๆค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะเดี๋ยวไปชมต่อค่ะ นั่นโอ้ยดูตรงนี้ อากาศกังหันลม บนเขาค้อค่ะจังหวัด เพชรบูรณ์ค่ะวันนี้เราขึ้นมา เที่ยว บนเขาค้อ นะคะ
นั่งนี่ไหม
ค่ะ
นั่งนี่ขยับอ่ะ
นะ ไม่เป็นไรคุณพ่อนั่ง ดูกังหันอ่ะตอนแถวนี้ไม่เห็นกังหันโอ้มีอยู่ด้านหน้า บนเขาค้อที่ชมกันนะชมวิวกังหัน โน่นโน่นโน่น นะคะนั่นโอ้ กังหัน นี่ สวนสตรอเบอรี่โน่น กังหันลม
อุ้ย
บนเขาค้อ โอ้ ฟ้า
หืม
จะลงป่ะ
ดูอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึง นิดนึง ค่ะ วันนี้เรามา ทัศนศึกษาที่ เพชรบูรณ์ขึ้น มาที่เขาค้อนะคะ อันนี้ทางลง จากเขาค้อ
30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรายัง
นี่
40 กิโลเมตร
ลงจากเขาค้อ
โอ้สุดยอดเลยอะ
ใช้เกียร์ต่ำ
อุ้ย
ไม่ได้มาเป็น10 กว่าปีค่ะ ค่ะแล้วพบกันนะคะ โอ้
ไม่รู้นะเดี๋ยว
วันนี้เรา
ผ่านหลายเจ้าหนูไม่รู้เจ้านี้เท่าไหร่อ่ะ
ไม่เป็นไร
คุณเติ้ล
อ๋อตอนคืนก็รูดม่านได้
ใช่รุ่นมันปิดเลย
อันนี้ บรรยากาศ
เหมือนได้บรรยากาศอะค่ะ
อะไรรีสอร์ทคะ
รีสอร์ทสกายวอล์คค่ะ
เฮ้ยแล้วตรงนั้น
รีสอร์ทสกายวอล์กที่
มันเป็นตะข่ายค่ะ
อ๋อลงไม่ได้อะ
นั่งลงนั่งได้แต่มันจะหย่อนหย่อน
เฮ้ย <laughs> นั่งได้หรือ
ค่ะ
อ้าว
เหรอ
ได้สิ
เฮ้ยอย่าไปลงนะ
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
นี่ไงพ่อนั่งได้มันเป็นตะข่าย
นี่นะคะนี่ มาเที่ยวตรงนี้
ต้องให้เด็ก
ให้เด็กเล่น
นี่นะคะสกายวอล์กรีสอร์ท
เอาเลยถ่ายทำแล้ว
ที่เขาค้อ นี่ค่ะแล้วก็เพิ่ง มาเข้าที่พักกันเนาะ ค่ะอันนี้คุณพ่อชิวๆ
ชิวๆสบายแล้ว
เนี่ยคุณเติ้ล
ไม่ปวดหลัง
ไม่ปวดหลังเลยเธอเมื่อ
อืม
อากาศดี
กี้สักครู่นี้เดินขึ้นบันไดมาก็หอบแห้งแห้งแห้งนี่นะคะบันไดจากข้างล่างรถจอดอยู่ข้างล่างนะคะ
เดินขึ้น แยกเหมือนกัน แงกๆเหมือนกัน ว่าแล้วชาร์จแบตก่อนลืม
เดิน ขึ้นบันไดมานี่มีสัมภาระมาด้วย
ไปตรงเล่นตรงนั้น แล้วหรือบ้านพัก
แล้วก็
เออบ้าน
มีที่พัก
เออเขาจะ
นะคะ
มีพ่อแต่ตรงนี้ก็มี
ให้ชมนี่หน่อยเพราะเราก็เพิ่งมาครั้งแรกนะคะ
ฮะ เออ
ตรงนี้
ค่ะ
อ่างด้วยอ่ะ
ที่พัก นี่ นำชมที่พักค่ะ นะคะก็ บรรยากาศก็ ดีนะคะค่ะ อันนี้ ที่พัก นะคะ ข้างบนก็มีอีกชั้นหนึ่ง ค่ะตอนนี้ก่อนนะคะนำชมค่ะ ชม บรรยากาศในห้อง ในโดมรีสอร์ทค่ะ โอ้โห นี่นะคะเครื่องอำนวยความสะดวก นะคะที่เขาค้อค่ะ ปลั๊กไฟ นี่ ค่ะ บรรยากาศข้างนอก ค่ะ อยู่ข้างนอกกัน นะคะ ค่ะ อันนี้ ด้านนอกประตู อันนี้ห้องน้ำห้องส้วม เครื่องอำนวยความสะดวกค่ะ ค่ะ ค่ะลูกชาย ค่ะ เขาค้อค่ะ สวัสดียามเย็น ตอนนี้
เนี่ยที่เขาให้มา
เราอยู่ บนเขาค้อยอดเขาค้อ
มันค่อยๆแดงละ
มาพักที่นี่
เดี๋ยวขออนุญาต
เข้ามา
บรรยากาศ
ดู
มันแดงเลยเนี่ยเนาะ เลยไม่ต้อง
หรือมัน ไข่มันยังไม่เดือด
ค่ะ สั่งปิ้งย่างมาทาน
นี่นะคะ
ครับ
นี่จะถาม
พี่ครับพรุ่งนี้อาหารเช้านี่ต้องลงไป
ผมมาเสิร์ฟให้ที่โดมพี่
อ๋อ
อ๋อ
เราต้องแจ้งก่อน
ไม่ผมจะมาเสิร์ฟปกติแล้วประมาณไม่เกิน 8 โมง
ประมาณกี่โมงอ๋อไม่เกินแบบโอเค
โอเค
ใช่ครับผมก็จะขึ้นมาไล่เสิร์ฟทีละโดมเลยพี่
โอเค
ครับไม่ต้องลงไปพี่เดี๋ยวผมมาเสิร์ฟให้หน้าโดมเลย
โอเค
ครับ
พี่ครับเมื่อกี้ผมสั่งอาหารตามสั่งไปมันเกือบชั่วโมงแล้ว
เดี๋ยวผมตามให้
บ้านพักเนาะ
ครับ
ค่ะ
นี่ดูดิเขาตั้งตรง
พี่แจ้งเขาไปว่าโดมสามใช่ไหมพี่
ตรงละตรงละตรงละ
ใช่ครับ
โดมสามหรือโดมสี่สามนะพี่
โดมสามครับ
ได้
ตรงสาม ตรงแล้ว
ตรงแล้วนะ
อืม
เอ
เดี๋ยว
อ
ครั้งหนึ่งที่เราได้มาพักที่นี่เนาะ
เริ่มละเริ่มละ
อันนี้
ก็
นี่ค่ะตอนนี้เรากำลังรอ
เริ่มตรงแล้ว
ปิ้งย่างค่ะรอไปก่อนใจเย็นๆเนาะ
เริ่มเดือดแล้วค่ะ
เราทานที่สูง
เริ่มเดือดแล้ว
ค่ะ อันนี้เป็น ปิ้งย่างมื้อพิเศษ
มื้อนี้สุดยอด
มื้อนี้
สุดยอด
ปิ้งย่างมื้อพิเศษนะคะ
หมูกระทะ
เรา
ดูไอดูไอ
ไม่ใช้เสียงดังนะคะ
ดูไอนี่ดูไอ
ค่ะ
นี่อันนี้วิดีโอนะคะเนี่ย
จะอร่อยก็ต้องปุ๊กมือหนึ่ง จากแปดริ้ว
คุณพ่ อ เดี๋ยวถามคุณพ่อมาทานที่ไหนแล้วเนี่ย
มาทานที่สกายวอล์กเอ้ยไม่ใช่สกายวอล์ก
ที่ไหน
สกายฟ็อก อำเภอ เขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์
จังหวัด
ดูบรรยากาศเห็นไหม
บรรยากาศค่ะ
บรรยากาศด้าน
โต
รอบ
หลังเนี่ยอยู่โดมเนี่ย
เขาไม่ให้ส่งเสียงดัง
เหมือนกับโดมอยู่บนดวงจันทร์เลยเห็นไหม
นะคะนี่ อยู่บนยอดดอยเขาค้อเลยเนาะ อันนี้คุณเติ้ลกำลัง บริการปิ้งย่างนะคะจากแปดริ้วนะคะ
ๆค่ะ
มาแล้วครับขอบคุณครับมาแล้วครับ
ค่ะ นี่
ต้อง
อันนี้ ในโดมที่นอนของเราเนาะ
ทริ ปนี้ก็ต้องขอขอบใจลูกทั้งสองโดยเฉพาะเสียเนเป็นคน นำทีมมา แล้วก็ลูกสะใภ้เติ้ลเป็นกุ๊กเป็นแม่ครัวอย่างดี
ค่ะ
สุดยอด
ได้ความประทับใจเนาะ
ขอบใจ
ขอบใจเสียเน
อย่าลืมเสียเนนะอย่าลืมว่าคราวหน้าต้องเอาพ่อแม่มาอีกนะ
ติดใจ
คราวหน้าไปไหนติดตามตอน
ติดตามติดตาม
อัน
ต่อไป
ต่อไป
นี้นะคะอย่าดังอย่าจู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 เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเขาห้ามใช้เสียง
เออจุเออ เพราะว่ามันติดกัน มันติด
สวัสดีค่ะยามเช้าอาหารมื้อเช้าที่สกายฟอก เขาค้อ อันนี้ คุณพ่อ อาหารเช้านี่ ประมาณ8 โมงนะคะ นี่บรรยากาศ มีหมอกนิดๆเนาะ สัมภาษณ์คุณพ่อหน่อยเป็นไง
อากาศเย็นสบายแต่ไม่หนาวนะ
เย็นสบาย
เย็นสบาย เหมาะสำหรับมุมพักผ่อน
กำลังดี
กำลังดี
นี่นะคะมื้อเช้าดีเนาะ
ธรรมชาติ
ได้พักผ่อน ความปวดเมื่อยก็คลายไป นะคะรับประทานอาหารเช้าด้วยกัน อีกรูที่พัก เราจะไม่ใช้เสียงดังนะคะ ก็จะเอาอาหารมาเสิร์ฟตอนเช้าประมาณสัก8 โมงเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้เดินทางไปต่อ บรรยากาศ นะคะซีกด้านนี้เป็นซีกด้านตะวันตกของรีสอร์ท นี่นะคะ ค่ะ ค่ะสกายฟอกนะคะเขาค้อค่ะแล้วพบกันอีกค่ะ ส่งความสุขค่ะ ตอนนี้ เดินทาง ลงจากที่พักนะเนี่ย ค่ะ ค่อยๆ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวคุณแม่ก็ลงบ้างจ้า นี่นะคะโอ้บรรยากาศตอนเช้าเป็นไงคุณเนเป็นไงสุดยอดนะ
สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ
เยี่ยมนะคะ อันนี้ แนะนำสกายฟอกนะคะ ดูเส้นทางขึ้นอันนี้ลานจอดรถของเขา เนาะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปต่อ นี่นะคะ ขึ้นนี้ที่พักนี้ ขึ้นไปทางนู้น เนาะ ขึ้นไปนู้นเราพักข้างบนสุดนู้น เราพักข้างบนนู้น นะคะเดี๋ยวเราก็จะลง เส้นทาง สวยงามนะคะ นี่ ด้านล่างก็มีอีก กลุ่มหนึ่งค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะโชคดีจ้า